รับผิดชอบด้วย
จัดไปพี่
เหี้ย อุ้ยน้ำไม่พอ อุ้ยทำไมมันเขียวอย่างเงี้ย
ผมร่วง
ใจ
พอแล้วเดี๋ยวกูจะไปเข้ายาดี
ใจ ไม่จันทีหรอก เดียว
ใช้ผสมตัวเองคืออะไรวะ
มันโดนมันโดนได้ ชื่นใจเลย
รู้สึกว่าชื่นใจ
รถชื่นใจ สวัสดีครับผมมะเดี่ยวรักเมืองไทยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำคอนเทนต์ย้อนรำลึกนะครับสำหรับคนที่เกิดในช่วงยุค เก้าสิบ ไม่ว่าตอนต้นตอนกลางหรือตอนปลายอย่างพวกผมเนี่ย เป็นเจนที่อยู่ตอนปลายๆแล้วนะครับคือผมนั่งคิดนอนคิดนะครับก็ อยากจะทำคอนเทนต์นี้ครับสมัยก่อนพวกเราอ่ะไม่มีโซเชียลเงินทองเขาไม่ค่อยจะมี เวลาผมอ่าเวลายาสระผมหมดสบู่หมดเราจะใช้อะไร ทำการสระผมนะครับ
อะไรครับ
นี่ครับ เมื่อก่อนก่อนที่จะเป็น อ่าโอโมเราใช้แฟบนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมมีแขกทดลองนะครับที่จะมา collab กันนะครับ นี่คือค้างคาวทดลองของเราครับ มาจากช่องหลังคอมมิวนิสต์ชนเผ่ากินหมาครับอย่าลืมไปกด subscribe
ช่องอะไรนะครับ
ช่อง ช่องหลังคอมมิวนิสต์ชนเผ่ากินหมา ผู้ติดตามในอนาคตสิบล้าน sub ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำคอนเทนต์นะครับโดยการให้พี่แก ทดสอบ สระสระผมด้วยผงซักฟอกมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกัน
หนึ่ง
พอเอายัง
ได้มันได้หมดมันไปตัดได้อยู่แล้ว
เออมึง
หนึ่ง
พอแล้วจ้ะ
หนึ่ง สองสาม
โอเคพี่
มา
เออ
นี่นะยุคเก้าสิบแป๊บเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าผมสะอาดหมดจด ยันเส้นผมร่วงหลุดจากหนังศีรษะมันจะเป็นยังไง พร้อมไหมพี่
พร้อม
<laughs> เดี๋ยว
พร้อม พร้อมที่จะเข้าคลินิกรักษาผมรักษาหนังศีรษะตัวเอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่เดี๋ยวผมราดน้ำให้ไหนๆสงกรานต์แล้ว
เดี๋ยวเก็บเก็บโทรศัพท์ไอ้ไม่ใช่ไปเช็คก่อน
โหแล้วน้ำแม่งก็เปียก
เอาให้ดีนะมะเดี่ยวรักเมืองไทย
เอาดิเอาพี่เอานะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมราดน้ำให้พี่ เอาเยอะๆเลยพี่เออ
โอ้ยไอ้เหี้ย มันเข้าตามแสบนะมึง
เออลองดูลองดู
เมื่อก่อนเราไม่มีนะครับยาสระผม
ไอ้ประกอบเราไม่มีจริง ลองดูครับว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไง คลิปนี้ผมถ่ายไปแล้วผมยังขำไปเลย
เดี๋ยวมึง
โอเคไหมพี่
โอเค
จัดไปใหญ่
จัดไป อย่าให้เสีย
เอาพี่เล่าเลย
แม้ถ้าหนังผมกูเสียนะมึง กูรับผิดชอบด้วย
จัดไปพี่ลองเลยพี่ อารมณ์มันเป็นยังไง
โหมันร้อนเลย
ลอง
เหี้ย โอ้ยน้ำไม่พอ เออ มันได้ความ เย็นจริงๆเลย ได้น้ำ ได้ความชุ่มชื่น มึงฉีดให้มันตรงๆหน่อยนี่น้ำอ่ะ รู้สึกว่าจะได้ฟองมาแล้ว
มันรู้สึกว่าผมที่มันๆเนี่ยมันพอโดนแฟบเนี่ยมัน
มันรู้สึกว่าลื่น
อ๋อ
เป็นไงบ้างพี่
รู้สึกว่าลื่น น้ำ รู้สึก รู้สึกว่าลื่นนุ่ม
แบบดีกว่าแฟบไหมพี่
มันก็แฟบดีๆเลยแหละ
ไอ้ดีดีฝายดีไหมพี่ดีฝายดีป่ะ
เอาดีกว่าซันซิลรีจอยอยู่แล้ว
ดีกว่าเยอะเลยอ่ะพี่
อ๋อ
เออความขาวความสะอาดหมดจด แต่รู้สึกว่า มันทำไมมันไม่เหนียวมันหนืดวะ เดี๋ยวเฮ้ย
มันต้องหลับตาแต่มันเข้าตาพี่หลัง
เจ็บตา
ผมพี่หลังร่วงเป็นกระจุกเลยอะ
โอ้โหเนี่ยแหละ ตายกูมึง มึงทำไมมันเขียวอย่างเงี้ย
ผมร่วง <laughs> ผมร่วงว่าพี่หลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย แพ้พี่อะไรสีเขียวเนี่ยล่ะ เหี่ยวที่ผาย มันไม่หนัก มึงเอาอะไรมาเนี่ยสีผสมอาหารเหรอ เฮ้ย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 เอาดีๆเอาดีๆเฮ้ย
มันเป็นสีที่ มันเป็นสีที่เขาใช้ใช้ผสมกับตัวเอง
ใช้ผสมตัวเองคืออะไรวะ
มัน มันโดนมันโดนได้ มันโดนได้
เฮ้ย
มันโอเคอยู่พี่มันโอเคอยู่
แม่งแกล้งกูซะ
ไงบ้าง
เย็นสบาย
เย็น สบาย เอาอีกหน่อยไหมพี่
มันต้อง มันมันต้องเอาแฟบล้างอีกทีหนึ่งมั้ย
ชุ่มชื่นด้วยหนังสีขาว แต่แม่งมึงเอาอะไรเขียวๆมาใส่หัวกูเนี่ย
มันเป็นสีย้อมผ้า
พอแล้ว
เอาอย่าเพิ่ง
พอแล้ว
มันยังไม่สะอาดเพียงพอครับเดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกนิดนึงพี่ชายผมก็ข้องใจ
พอแล้วเดี๋ยวกูจะไปเข้ายันฮี
ใจ ไม่กัน
เดียว มือเหี้ย
สงกรานต์สงกรานต์ทีพี่สงกรานต์แต่ละที
มึง เอากูให้จมไปเลยเหยียบไปเลยคุย
พี่ความรู้สึกมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ก่อนอันนี้แบบเป็นงานเป็นการเลยพี่สระแล้วแบบมันรู้สึกว่า
รู้สึกว่าอันดับแรกมีฟอง
ดี เออแล้วยังไงพี่มันดีกว่ามันมัน
อันดับสองมันลื่น
มันลื่นใช่ป่ะพี่แล้วผมอ่ะ
รู้สึกว่ามัน มันจะร่วงแล้ววะ อ๋อช่วงนี้สงกรานต์ พอได้น้ำได้แฟบ
ชื่นใจเลย
รู้สึกว่าชื่นใจ
รู้สึกชื่นใจ ผมสลวยสวยเก๋ด้วยแฟบยันเส้นผมร่วงหล่น จากหนังศีรษะขาวสะอาดหมดจดเว้ย
มึงไม่ต้องไปใส่ในกระเป๋า พอแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยวหอยกูร่วงไอ้เจียวไอ้ห่านี่ โอ้โหมึงเนี่ย ไปหาทำกันนะครับแบบเนี้ย
อย่าไปหาครับ
มันไม่ดีนะครับ
ผมก็ทำกับพี่เนี่ย ชนเผ่ากินมา ฝากติดตามช่องพี่เขาหน่อยเพราะว่าพี่เขาจะเริ่มทำช่องแล้วเป็นยังไงบ้างพี่วันนี้
สดชื่น
ฮานาก้า สดชื่นฮานาก้า คลิปนี้มันมีเหี้ยอะไร โอเคครับสงกรานต์แล้ว เอาไว้เจอกันในซีซั่นต่อไปครับสำหรับหลังคอมมิวนิสต์สำหรับ อี พี นี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่แท็กใจเพิ่งหน่อย ไปก่อนพี่
สวัสดีครับ แม่ได้ใจ
เดี๋ยวพี่อย่าลืมดูคลิปพี่นะ
ไม่ดูหรอกเหี้ย แสบตาเลย